สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ จะมารีวิวครีมที่หลายๆคนน่าจะสนใจนะคะ ก็คือ Cerave Moisturizing cream กับ Eucerin นะคะ ตัว Urea Repair Plus นะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็คือมีรีวิวแน่นมากจริงๆแล้ว Jamiie ก็เลยอยากจะมารีวิวแบบเร็วๆนะคะสำหรับคนที่มีผิวแห้งนะคะ ว่าใช้อะไรตัวไหนดีนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวที่ใช้นะคะ ก็คือเริ่มเลยตัว Cerave Moisturizing cream เนี่ยเขาว่ามันใช้ได้ทั้งหน้าและตัวนะคะ ตัวเนื้อของเขาเนี่ยข้างในมันจะเป็นเนื้อครีมแบบ หนาๆอย่างนี้เลยนะคะ คือตักเอานะคะ แล้วก็จะมีความหนานิดนึงค่ะ ตัวนี้ก็คือจะมี ceramide นะคะ ของเขาคือจะเด่นเรื่อง ceramide นะคะ ตัวนี้คือทาแล้วจะมีความ หนาหนักผิวหนาแล้วก็หนักผิวกว่านะคะแล้วก็ชุ่มชื้นเนี่ยก็คือให้ดีนะคะ แต่สำหรับคนที่ผิวแบบธรรมดาถึงผิวแห้งนะคะ ก็คิดว่าตัวเนี้ยใช้ได้ดีมากนะคะสำหรับการทาทั้งหน้าทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมาะกับการทาหน้าได้นะคะสำหรับคนที่ต้องการประหยัดงบอะไรเงี้ยเพราะหนึ่งกระปุกเนี่ยมันประมาณ แล้วแต่โปรเนอะคือ Jamiie ส่วนใหญ่จะซื้อใน Lazada หรือ Shopee มันจะมีโปรก็อาจจะเหลือตกประมาณ 300 กว่าบาท 400 กว่าบาทอะไรเงี้ยคือถ้าเราแบบใช้คูปองนะคะ ก็คุ้มมากนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คือเป็นตัวที่มาแรงมากนะคะ ก็คือตัว Eucerin นะคะ เป็นตัว Urea Plus นะคะ เป็นตัว 5% Urea Lotion 48 ชั่วโมง Long Lasting Hydrating นะคะ ตัวนี้คือพูดถึงตัวเรื่องส่วนผสมเนอะเพราะว่ามันก็อาจจะแบบ ก็ไม่ได้เก่งมากเหมือนกัน ก็คือเอาเป็นว่าพูดถึงเรื่องความรู้สึกอย่างเดียวดีกว่า คือความรู้สึกตอนแรกก็อยากจะมาลองเฉยๆ เพราะว่าเห็นคนพูดถึงเยอะมากนะคะสำหรับตัว ของตัว Eucerin เนี่ยนะคะ คือมีคนพูดถึงเยอะมากก็เลยอยากมาลองดู ตัวนี้Jamiie จะเอามาทาเฉพาะช่วงขานะคะ ช่วงขาช่วงบริเวณกลางลงไปช่วงเอวลงไป เพราะว่าเป็นคนที่ขาแห้งมาก คือแห้งแตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันจะช่วยได้ไหมคือตัวนี้นะคะจะออกเป็นเนื้อครีมมากกว่า คือมันหมดแล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นเนื้อครีมนะคะ มันจะมีความ เวลาทาแล้วมันจะมีความเบามากกว่า แล้วก็มันจะมีกลิ่นเบาๆนิดนึง ตัวนี้จะไม่มีกลิ่นนะคะ ตัว CeraVe เดี๋ยวจะไม่มีกลิ่น แต่ตัวเนี้ย จะมีกลิ่นเบาๆนิดนึง ความรู้สึกหลังใช้คือ ตื่นมาแล้วอะยังรู้สึกผิวชุ่มชื้นอยู่จริง คือเขาเคลมว่ามันจะแบบรู้สึกชุ่มชื้นไป 48 ชั่วโมง อันนี้คือ ก็ คือไม่เคยไม่อาบน้ำ 48 ชั่วโมงเนอะแต่ว่าการที่เหมือนพอเราตื่นมาตอนเช้าแล้วเราอาบน้ำเรารู้สึกเลยว่าผิวเรายังชุ่มชื้นอยู่จริง ๆนะคะ แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าผิวเราเนี่ยมันชุ่มชื้น แล้วก็ตรงที่มันแห้งแตกเป็นลายอะไรเงี้ยมันดีขึ้นจริง ๆ คือแรกก็คิดว่าคนเขาอาจจะมโนไปเองเป็นการมโนกลุ่ม แต่ว่าพอใช้จริงๆแล้วแบบมันดีมากสำหรับคนที่ผิวแบบแห้งแบบ แห้งสุดๆ แห้งมากๆ แบบแห้งแตกแบบเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ย คือเหมาะมากจริงๆ เพราะว่าJamiie ใช้แล้วรู้สึกว่าขาที่มันแห้งแตกอะค่ะ มันก็ค่อยดีขึ้นเพราะตัวยูเรียมันช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยนะคะ คือบางทีมันการที่เราผิวแห้งแตกอะมันเกิดจากการที่ร่างกายเราผลัดเซลล์ผิวได้ไม่ดีพอนะคะ ก็เลยทำให้ผิวเราเป็นแบบนั้น พอมาใช้ตัวเนี้ยคือรู้สึกเลยว่าดีขึ้นจริง แล้วก็ตัวเนี้ยจะทาส่วนใหญ่จะคือจะทาแค่วันละครั้ง คือทาตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ทาแค่ช่วงล่างเนอะเพราะช่วงแขนช่วงตัวอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่แห้ง ช่วงแขนช่วงตัวก็จะใช้เป็น CeraVe นะคะ คือไม่ได้แห้งมากก็จะใช้ CeraVe ทา ตัว CeraVe มัน 455 กรัมนะคะ ตัวเนี้ยมันประมาณ 250 มิล ก็คือประมาณเกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะคะของตัวนี้ ราคาเนี้ยมันประมาณ 552 บาทนะคะถ้าเราซื้อแบบใน Lazada อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเขามีโปรคอยอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะซื้อได้ในราคาแบบต่ำ500 แต่ว่าถ้าเทียบเป็นมิลแล้วตัวนี้ก็คือแพงกว่า 2 เท่านะคะ ซึ่งถามว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันคือชอบตัวนี้มากกว่า คือถ้าเอาแต่ผลงานจริงๆ คือตัวเนี้ยคนเป็นคนผิวแห้งมากๆ ตัวเนี้ยคือเห็นผลชัดเจนมากกว่าแน่นอนเห็นผล ตัวเนี้ยคือใช้มานานกว่าแต่ว่าเรื่องขาแห้งอะไรเงี้ยคือไม่เห็นผลนะแบบไม่ได้เห็นผลขนาดนั้น แต่แบบทาแล้วรู้สึกชุ่มชื้นไหมก็ชุ่มชื้น แต่ว่าแบบ ก็ไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเอามาทาแบบทาหน้าทาตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็โอเคแบบ ก็คือแบบโอเคใช้ได้ แต่ว่า ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น แต่ตัวนี้ก็คือยังใช้อยู่นะคะ คือใช้ทาตัว ทาแขน ทาหน้าอก ทาหลังอะไรเงี้ย คือยังใช้อยู่สำหรับตัว CeraVe ก็คงใช้ไปให้หมด เพราะว่าตัวเนี้ยมันแพงเนาะ ก็คือใช้เฉพาะจุดที่เรามีปัญหาจริงๆ คือจะไม่มีปัญหาที่ขา คือใช้เฉพาะจุด คือ1ขวดอะใช้ได้ประมาณ1เดือนสำหรับนี่เราคือทาแค่วันละครั้ง แล้วก็แค่เฉพาะบริเวณขานะคะ คือถ้าทาทั้งตัวคิดว่าน่าจะต้องเดือนหนึ่งนะจะต้องมี2กระปุกนะคะ ก็ตกเดือนละ 1,000 บาทเนาะ ก็ budget ก็แรงอยู่นะคะ ถ้าคนงบน้อยก็แนะนำว่าอาจจะ mix 2ตัวนะคะ คือตัวนี้ทาบริเวณปกติ ตัวนี้ทาบริเวณที่มีปัญหาเราก็จะสามารถที่จะแบบ save cost ได้สำหรับคนที่เหมือน มีผิวแห้งนะคะ แต่ถ้าใครมี budget นะคะ ก็อาจจะทาอันนี้ทั้งตัวไปเลยก็ได้นะคะ แต่หนึ่งขวดเนี่ยคิดว่าใช้ได้ต่ำกว่า1เดือนแน่นอน เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะต้องใช้ปริมาณเยอะนิดนึงนะคะ ก็ เป็นรีวิวเร็วๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะสำหรับใครที่อาจจะกำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าจะใช้ตัวไหนดีนะคะ ก็หวังว่ารีวิวนี้จะทำให้เพื่อนๆได้เลือกกันได้นะคะ ว่าใช้ครีมตัวไหนดีนะคะ ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย